เลยนะครับสูง
โอ่งออสเคโอ
ครับเรียนเชิญครับเชื่อว่า เดี๋ยวทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัท CP เมจิจำกัดสมีวงกลมและออนิวมิตซู ท่านน้ำขาวไทยนครเคฟาดหางรับไปทันทีท้องอืดจุกเสียนแน่นปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมา
มีออกแข้งต่อยหมัด รักดินแดงศักดิ์
ที่รังสิตไฟหนึ่งแล้วก็ไปบอลมหาชัยแล้วก็ล่าสุดก็ชนะน็อกเพชรเอเชีย พยายามจะโอ้โหมาสวนหนักหนัก ได้รับจ้างตีเข่าเหมือนกันครับซ้ายซ้ายแหมช่วงขาไกลยาวครับ
คือเรื่อยๆครับคุณนะครับใครที่อยากซื้อที่คาทัศน์นะครับปรึกษาฟรีด้วยครับที่081
นะครับออกแข้งดูแล้วครับแต่ว่าศิลธรรมนี่
ปลาถ้วยทองขอบคุณจิ๋วเจิ้งอีชี่นะครับโดยคุณสาย8823324ขอบคุณคุณนรินสเปเชียลจำกัด โอ้ยแก่นมิติใหม่แห่งการท่องเที่ยวบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่3นะครับปล่อยตัวออกมานี่มียาฉีดมาไหลกำปั้นเลยนะบวกเอาละครับเกมนี่เข้าใจแล้วนะครับศอกนี่ดวลกันใครเป็นใครเดี๋ยวก็รู้ครับ
โอ้โหศอกบินครับซ้อมอยู่ทีเด็ด99สะพานขวาหมัดมาศอกคืนเอาละครับโค้งครับพี่บอล
มาเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจระเข้ฟาดหางสามมือกันครับ ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะ
ทั้งแข้งทั้งศอกทั้งเข่านะครับมาถึงตอนนี้นี่ดูว่ารักดินแดงจะมั่นอกมั่นใจนะครับเบียดเข้าไปศิลธรรมโดนเข้าไปแต่ก็ยังพยายามกัดฟันบวกอยู่เหมือนกันนะครับโอ้ย
หมอจีรศักดิ์บุภาชาติเดี๋ยวได้รู้เลือดใครออกครับ
ครับว่าโอ้เดี๋ยวดู นี่แหละครับโปรโมนี่มวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์มันต้องมันแบบนี้ครับโอ้หลุดโดนครับจิ้มเข้าไปโอ้โหดูครับ มาเชื่อว่ายกต่อไปเดือดกว่านี้แน่นอนครับหมดยกที่3พักกันก่อนคู่เดียวครับ3555ครับแล้วขอบคุณยาดมตราถ้วยสายชนชัยพัสกุลครับ ก็เนี่ยครับโทรที่0
เอาละครับยกที่4นะครับออกมาเปิดเกมเดินเลยนะครับศิลธรรมขวางด้วยเอาละครับเริ่มจะเครื่องงัดเข้ามารักดินแดงดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับไปชกในเกมตั้งรับรับเยอะๆก็ไม่ดี
แต่ถ้าไม่เดินนี่ก็เป็นเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้กับศิลธรรมได้ออกอาวุธนะครับอ้าวถีบไว้มาแต่ว่าลูกถีบนี่ถือว่ายังแรงอยู่ครับ อ้าวเดินเก่งกำปั้นมาครับศิลธรรม ต้องเร็วกว่านี้ครับเพราะว่าถ้าช้าเนี่ยรักดินแดงแกออกไปก่อนเลยครับ
โอ้โหดูครับ มา ดินแดงลูกศิษย์เฮียตีมาโชว์ฟอร์มเป็นมวยฟรีมาต้องเดินให้เร็วครับแล้วก็
ไม่พอแหละครับศิลธรรมเอามัด โอ้โหมาแบบใหม่ครับมาใช้ฝีมือแล้วก็เนี่ยก็ขวางยกด้วยแดงก็โดดหน้าสะบัดซ้ายดีดมา
ศิลธรรมเดินเบียดติดเข้าไปก่อนครับ
เรียกว่ามีหมัดมีศอกโอ้โหมาโดนครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีนะครับแล้วจังหวะขยับเข้าไปทั้งลำตัวทั้งใบหน้านี้ออกตลอด
ชัดเลยนะครับว่าเนี่ยครับมีลูกถีบแล้วก็เป็นมวยจังหวะ2เป็นมวยฝีมือได้
ครับอัดฉีดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับต้องเร่งทำให้ดินแดงค่ะแกเห็นหมดเลยครับนี่ครับยังเข้าไม่ถึงตัวครับตอนนี้ศิลธรรม
รวบรวมใบให้คะแนนครับแล้วก็ใบสุดท้ายไปที่รักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองครับ สดต่อเนื่องครับแต่ว่ามีตำหนินิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับไกลหัวใจครับน่าจะมีติ๊บพิเศษจากทีเด็ด99ครับ